เดี๋ยวพาดูงานวันนี้หน่อยนะ ที่ หนองคายนะ หนองคายท่าบ่อนะหนองคายท่าบ่อกับรถสิงห์ไฮเทคนี่นะรถสิงห์ไฮเทค วันนี้ เข้าสู่ วันที่3หรือวันที่4วันนี้ทำวันที่เท่าไหร่แล้ว วันนี้วันที่3ใช่ไหมวันนี้วันที่3แล้วนะก็วันนี้เตรียมพ่นสีแล้วเนี่ยเตรียมพ่นสีแล้วนะ ก็เดี๋ยวดูเก็บความสะอาดอะไรไปเรื่อยก็ไล่พ่นตรงไหนไม่ดีก็ขัดแซะไปเท่าที่ได้นะต้องเท่าที่ได้ไม่ใช่ว่าเอาแบบยิงทรายนะผมไม่มีที่ยิงทรายนะ ก็เอาเท่าที่ได้นะครับ ก็3วันแล้วนะวันนี้ ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวได้ประกอบแน่นอนจะเสร็จไม่เสร็จก็มาลุ้น วันพรุ่งนี้นะ วันพรุ่งนี้จากรถสิงห์ไฮเทคนะ สิงห์ไฮเทคเป็นหัวเครื่องเกียร์เป็น S700 นะที่ ท่าบ่อหนองคายนี่นะก็เดี๋ยวพาดูเลย อ่ะนี่นะคันหน้าใส่เรียบร้อยนะ นี่ก็พ่นมาหน่อยนะสี พอดีติดเที่ยงก็ต้องพักก่อนผมพักเป็นเวลานะ4 โมงเย็นเลิกงานนะ เข้างานก็ประมาณ2 โมงเช้าเลิก4 โมงเย็นไม่ได้ทำหามรุ่งหามค่ำอะไรเงี้ยนะ นี่นะก็เป็นรูปเป็นทรงแล้วทรงรถก็สวยๆเหมือนเดิมผมว่าจัดให้หน้าไม่หมอบไปแล้ว ทรงสวยๆนะ อุปกรณ์จุดยึดต่างๆก็เหมือนเดิม นะต้นตำรับอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะการันตีผลงานได้เพราะว่าทำ มาค่อนข้างที่จะนานนะ ประสบการณ์มีแน่นอนนะ ประสบการณ์มีแน่นอน นี่ก็เดี๋ยวจะเป็นอีกหนึ่งผลงานนะเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวรอชมวันพรุ่งนี้จะสวยไม่สวยก็เดี๋ยวรอชมวันพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆนี่แหละเดี๋ยวก็ไล่เก็บสีเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งตอนพ่นสีนะ ทำคลิปดูอีกรอบหนึ่ง นี่นะจุดยึดต่างๆใส่ให้ครบเรียบร้อย รถเก่าก็ใหม่ได้นะเดี๋ยวบอยเดลมิทให้แล้วลูกค้าอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรอำเภออะไร บางทีแชทมาถามผมอะผม <coughs> ไม่ค่อยตอบหรอกเพราะว่า ถ้าลูกค้าจะทำก็โทรมาเลยกรุณาโทรมานะเบอร์ 0933637613 นะโทรมาได้สอบถามได้ ทำไม่ทำไม่ว่านะแต่ผมเน้นให้โทรมาดีกว่า ไม่งั้นไม่รู้เรื่องว่า พิมพ์มาเปลี่ยนหัวเครื่องเกียร์เปลี่ยนหัวเครื่องเกียร์ S700 คิดเท่าไหร่ แล้วทีนี้มันจะต้องมีคำถามกลับไปว่าแล้วรถอยู่ที่ไหน รถเป็นรุ่นอะไรแล้วลูกค้าจะทำอะไรบ้างนะมันก็จะต้อง โทรมาดีกว่าแล้วคุยนะ โทรมาคุยจะจบเลยนะ จบเลยนะครับ ก็เบอร์โทร 0933637613 นะครับโทรมาได้เลย นี่ก็จุดยึดต่างๆก็ใส่รายละเอียด detail หมดแล้ว ก็ เดี๋ยวบ่ายนี้พ่นสี บ่ายนี้พ่นสีนะ ทรงรถสวยๆเหมือนเดิมนะครับทรงรถสวยๆเหมือนเดิม หัวอยู่นี่เดี๋ยวพาไปดูหัวตัวนี้เป็นยูโร5นะเป็นยูโร5แล้วก็ คอนโซลในจะเป็นคอนโซลมันจะเป็นสีดำถ้ายูโร5แต่ถ้าผมเน้นนะ ให้เป็นยูโร5ไปเลย ให้เป็นยูโร5จะประหยัดน้ำมันกว่า U3 U4 นะ ประหยัดกว่าเพราะว่า แล้วก็จะได้ใหม่ขึ้นมาหน่อย ประมาณนี้ นี่เครื่อง E3 รออยู่นี่ละ แผ่นคลัตช์ก็ดูให้เรียบร้อยนะ แผ่นคลัตช์ก็เดี๋ยวรอ สั่งมาแล้วล่ะ น่าจะถึงวันนี้แหละ น่าถึงวันนี้ นี่หัวเก๋งเห็นไหม ภายในดำ ตัวนี้นะ เป็นคอนโซลดำแบบนี้ นี่ ประมาณนี้ อย่างอื่นก็ เตรียมไว้เกือบหมดแล้วล่ะ เตรียมไว้เตรียมที่ รอประกอบเข้า ก็ไม่มีอะไรนะ ก็ดูให้ทุกจุดแหละ <coughs> นะครับ ดูให้ทุกจุด นะ แล้วก็ลูกค้า อยู่ต่างจังหวัด <coughs> ภาคอีสานผมบอกแล้วนะ ไม่มีข้อแม้ไปให้ทุกจังหวัดทุกอำเภอภาคอีสานนะ ภาคเหนือภาคใต้โทรมาสอบถามได้นะ โทรมาสอบถามก่อน นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ที่หนองคายนะ เดี๋ยวช่วงบ่ายทำคลิปไปดูอีกทีนะว่าตอนพ่นสี จะสวยแค่ไหนนะ ก็เดี๋ยวรอชมนะคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับผม